อยู่ตรงนี้ก็อยู่ไป อยู่ที่ไหนมีเธอได้หรือเปล่า แคปชั่นสมองกี่ก้าว บ่ได้คัดลอกไผเดะ หรือคัดลอกอยู่บ่ เออ อยู่ที่ไหนก็อยู่ไป เอ้ย บ่แม่น อยู่ตรงไหนก็อยู่ไป อยู่ที่ไหนๆมีเธอได้หรือเปล่า แผนที่อาจดูกว้าง แต่ในซอกหลืบอาจมีเรา บ่ได้ใส่เสื้อแผนที่มาเว้ยมื้อนี้ ใส่เสื้อใส่ไปเมื่อวานนี้เอง บ่ได้ไปตลาดนัดโดนแล้วเว้ย หาซื้อกางเกงยีนตลาดนัดมาตัดขาก่อน ดีกว่าไปซื้อกางเกงขาขาดเขา อู้ พวกมีสมอง มึงว่าเกงผีบ่ อู้ บางคนก็ว่า เกงผี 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 เกงผีโพง เกงเขาโละมา เว้าแล้วเสียดายเสื้อตลาดนัดมือสองตะกี้แหม มันมียี่ห้ออันนั้น จักไปอยู่มุดทางใด ใส่บ่ได้แล้วล่ะ มันน้อย มันโตน้อย แต่ว่ามันมีกาประเทศนั้นประเทศนี้แหม เสื้อตัวนั้น แล้วก็ยี่ห้อโลโก้อิหยังเขาดอก เสื้อทหารญี่ปุ่นบ่หรืออิหยังนี่ล่ะ เสียดาย เกงขายาวลายทหารก็เสีย เสื้อตะกี้ เสื้อตลาดนัดตะกี้งามเด้ บอกไว้กี้ บอกไว้ก่อน ตะกี้มันถูกแล้วก็งาม ซุมื้อนี้ก็งามก็มีหลาย แล้วแต่คนสิเลือกเป็น ถ้าสิไปซื้อตลาดนัดนั่นต้องไปก่อนๆ เขา บางคนก็ว่าเปื้อนนิดๆ หน่อยๆ เอามาลงไฮเตอร์ก็ได้ ซิปแตกก็บ่เอาบ่นะ เอามาเปลี่ยนซิปใหม่ก็ได้ เอวมันใหญ่ เอวมันน้อย บางคนก็บ่อยากลอง บางคนก็บ่ได้ลอง อิหยังซี้นะ พวกเลือกเสื้อผ้าบ่เป็นบ่ อยากในเสื้อผ้าในห้างพู้นเด้เพิ่น ตลาดนัดดีกว่า ซื้อมาใส่บ่ซักดอก ซักอยู่ เสื้อผ้าเป็นกองอยู่นี่ มื้อวานเนาะ โทรศัพท์ไปจำ เบิด เดี๋ยวนี้เขาจำกันหลายตั๊ว ใช้โทรศัพท์ผัวนี่ มันบ่มีโทรศัพท์เล่นเกมอยู่ กูอาจไร้สาระนะ แต่สาระดีๆ มีให้กูบ่ มีเยอะแยะ แต่กูบ่ค้นคว้าหาเองแค่นั้นล่ะ บ๊ายบาย